กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ sompit chanel พามาเที่ยวสวนดอกโบตันเด้อค่ะ สวนดอกไม้เด้อค่ะ อยู่เมืองโคโลน ประเทศเยอรมันค่ะ นี่ค่ะก็สิค่อยๆถ่ายให้เบิ่ง เป็นน้ำพุแล้วก็อยู่หม่อง Palace ค่ะ ชื่อ Botanische Blumengarten ค่ะ Botanische Blumengarten สวน Botanische ดอกไม้เด้อค่ะ สวนดอกไม้ ไปค่ะ ไปชมกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชมรอบๆเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆไปค่ะ เมืองเพิ่นก็จัดสวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง เคยเห็นแต่ในอินเทอร์เน็ต มื้อนี้เห็นกับตาเลยค่ะ สวยค่ะ แต่ว่าก็เคยมาหลายปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงามปานนี้ มางวดนี้เพิ่นเฮ็ดงามกว่าเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างรอบๆเด้อค่ะเด้อ จะมีน้ำพุอยู่ตรงกลางเนาะค่ะพี่น้อง เห็นไหม สวยงามค่ะ โชคดีมาแต่เช้าบ่ค่อยมีคนค่ะพี่น้อง มีอยู่เด็กน้อยกับพ่อกับลูกเขา บ่เป็นหยัง นี่ค่ะ โอ้ย